ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับสิพา พี่พาน้องไปชมไปเบิ้งน้องวาเลนจับเลขนำกันนะคะ ว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่นี่น้องวาเลนสิจับเลขให้เป็นโตใดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เขาก็จับให้ หกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเลขก็ออกเจ็ดเก้านะคะแล้วงวดนี้สิเป็นโตใดเพราะว่าว่างสองสามมือขึ้นมาขึ้นหลังมานั่นก็เขาก็จับให้ คุณพี่แห่งลุงเรื่องอยู่แต่ว่าแอดมินก็ได้ทายอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ลงไปลงลบคลิปนะคะกับมื้อนี้ก็เลยสิมาให้น้องเขาจับให้ใหม่ว่าเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ สิเป็น ตรงกันบ่หรือว่าสิตรงใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ก็ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนนะคะบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะคลิปทุกคลิปนนทิยาเฮ็ดขึ้นมานี่ถ่ายทำมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางนนทิยาเป็นสื่อกลางเป็นแค่แนวทางเท่านั้น อ่าชอบกะจัดบ่ชอบกะเลื่อนผ่านนะคะ เบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้ เพราะว่า เฮาบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใด แต่ละหม่องแต่ละหลายๆสำนักก็เลขก็ตรงกันอยู่นะคะ บางบาง บางสำนักก็บ่ตรงกันปานใดแอดมินก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดก็ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะคะว่า เลขบนหรือเลขล่างสิ คือกันบ่กับมือนั่นมือที่น้องวาเลนจับให้คุณพี่ให้ลุงเรื่องนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แอดมินก็สิให้จับให้อีกเที่ยหนึงก็เวลาพ่อแม่พี่น้องเขาไปชมก็ทำใจจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเด็กน้อยมันดื้อดื้อตั้งกล้องก็ตั้งยากดื้อ แล้วท้ายๆคลิปแอดมินก็สิ ซูมตัวเลขให้เห็นใกล้ๆหรืออาจจะเขียนใส่กระดาษแล้วก็ซูมให้เบิ่งแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อน้องวาเลนบอกตรงๆดื้ออีหลีก็บ่มีผู้ใดจับเขาซอยนะคะ ตั้งกล้องคนเดียวเฮ็ดคนเดียวน้องเขาก็ดื้อก็ทำใจจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อคันเบิ่งคลิปนี้เพราะว่าเขาดื้ออีหลีค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ ว่าสิเป็นเลขตัวใดนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะให้น้องวาเลนจับเลขให้นะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่สิเป็นตัวใดงวดที่ผ่านมาน้องวาเลนจับให้ หกเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะก็ปรากฏว่าเลขออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะแล้วงวดนี้น้องวาเลนมาจับให้ เอฟ ซี นะลูกมา สิเป็นตัวใดเนาะน้องวาเลนมาจับให้ได้เดี๋ยวแม่สิพาไปซื้อเค้กนะลูกเร็ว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  จับให้แน่นี่นี่น้องวาเลนมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้านยางไว้เลยพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยสามขวบนะคะ อ้าวจับมา จับมาเร็วๆ เอามาเอามาให้แม่โอ้จับมาเปิดให้พร้อมพี่น้องเอ้ยตัวที่หนึ่งเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเป็นเลขหกนะคะ อ่ะตัวที่สองเดี๋ยวแอดมินสิเรียงไว้ตรงนี้นะคะอ่ะตัวที่สองจับมาจับมา เอาเปิดให้พร้อมเอา เอาเอาถิ่มลงก่อนละสั้นเขย่าเขย่าเขย่าก่อนอ่ะมามามาอ่ะ เอามาอันเดียวอันเดียวอันเดียวอย่ากำหลายปานนั้นอันเดียวอันเดียว เอาวางลงวางลง คิดว่าเฮ็ดเล่นนี่บ่นี่เอาเอามาเปิดมา เป็นเลขสามนะคะเป็นเลขสามนะคะนี่ค่ะเลขสาม เอามาอันที่สาม เปิดให้พร้อมเป็นเลขศูนย์นะคะหกสามศูนย์ค่ะ เอาอีกแล้ว เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลูก เป็นเดี๋ยวแอดมินสิซูมให้เบิ่งกันนะคะน้องวาเลนจับให้สามตัวบนเป็นหกสามศูนย์นะคะเดี๋ยวสิให้จับสองตัวล่างอย่าเฝ้าแม่พันไม้ก่อนมันเมื่อยออกเหมือนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้จับสองตัวล่างนะคะ อ่านี่นี่นี่มาจับสองตัวล่างให้ ให้แม่แน่น้องวาเลนเดี๋ยวแล้วแม่สิพาไปซื้อเค้กแล้วลูกแล้วเขาก็ลีลาลีลาพี่น้องแล่นเขาไปรีอยู่โซฟานะคะ เมื่อนั้นก็จับให้คุณพี่แห้งลุงเรื่องหรอแอดมินก็บ่ทันได้ลงนะคะลงไปลบภาพก็เลยมื้อนี้ก็เลยต้องให้น้องวาเลนจับให้ใหม่นะคะอ้าวจับสองตัวล่างให้แน่ จับสองตัวล่างให้น้องลูกเนาะ เอาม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 าเอาเอาเดียวอันเดียวอันเดียวอันเดียวก่อนอันเดียวก่อน
길 어요. 길어요.
เอาอันเดียวเดียวเดี๋ยวแม่พาซื้อเค้กเร็วๆ
예, 길어요.
อ้าวไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกเอามาเอามาเอามา
빨리요.
จับมือเดียวมือเดียวมือเดียวแม่ค้นให้แล้ว บ่ได้เฮ็ดเล่นดิเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลีอ่ะเอาอันเดียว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 ก่อนอันเดียวก่อนเออเอามามาแม่เปิดเองนะโอ้เก้านะคะ เลขเก้านะคะนะคะจับให้เลขเก้านะคะอันนี้เลขล่างนะคะเด้อเดี๋ยวแอดมินสิเรียงไว้น้ำกันนะคะ อันข้างบนจับให้ หกสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างเป็นเลขเก้าน้องมาเล่นน้องมาเล่นมาจับให้แม่อีกแน่เร็วๆ เป็นไรแมวเซ้ยเลยพี่น้องใจเย็นๆนะคะเด้อบ่เกินสิบนาทีรู้เรื่อง เมื่อนั้นเขาจับให้คุณพี่ให้ลุงเลี้ยงแอดมินกับถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ว่าบ่ทันได้ลงค่ะนะคะ ไปหลงลบภาพก่อนนะคะมื้อนี้ก็เลยต้องมาให้เขาจับให้ใหม่ เอาลูกมาเด้อจับอีกตัวนึงตัวนึงอีกตัวนึงเอาอีกอันนึงอันนึงอันนึงเอาเอาอันเดียวอันเดียวอันเดียว อันเดียวฮือฮืออันเดียวว่าเอาหลายปานนั้นอันเดียวอันเดียวอันเดียวเอาอันเดียวอันไหนก็ได้อันเดียวเอามาเอามา อ๋อเปิดให้ด้วยเปิดให้ด้วย เอาเปิดเปิดแล้วเอามาให้แม่เด้อ คือเป็นตั้งสี่ คือเป็นอันเดียวกันเอาไหมเอาไหมเอาอันเดียวอันเดียวเอามาเอามาเอามาแม่เปิดเองก็ได้มา
เราเล่นบทเรียน
คือเหตุจังสี่ น้องเล่นเปิดเองนะคะเขากำลังเปิดเองอยู่ค่ะเปิดแล้วมาให้แม่เด้อเด้อ เอามา โอ้ยเก้าแปดพี่น้องเอ้ยนะคะ เลขเก้าแปดนะคะพอแล้วนะพอแล้วนะแต่แอดมินสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอานี้เลย
เอาเล่นไปนี้
มาแม่แม่แม่เลี้ยงแม่ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน สามโต เนาะมันเป็นเหรียญดิหกสามโตเป็นหกสามศูนย์นะคะแล้วก็สองโตล่าง เลขสามตัวบนเป็นหกสามศูนย์ล่าสื่อก็ตัดหน้าตัดหลังน้ำเด้อค่ะเด้อเลขสองตัวล่างเขาจับให้เก้าแปดนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกสี่นะคะสำหรับน้องวาเลนจับเลข สามโตก็เป็นหก สามศูนย์ สองโตก็คือ เก้าแปดแปดเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อเวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลัง นั่นนะคะนะคะ ค่ะนี่สำหรับเลขน้องวาเลนจับให้นะคะแอดมินก็เอามาเขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันอีกชัดๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงที่ถ่ายกับน้องวาเลนรู้สึกว่าจะถ่ายยาก ยากทุกอย่างนะคะกับเด็กน้อยค่ะดื้อดื้อก็บ่มีผู้ใดจับเขาซอยนะคะแอดมินถ่ายกับน้องวาเลนสองคนก็เลยยากเลขมันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะแอดมินก็เลยต้องมาซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อีกนำกันรอบนึงนะคะรอบสุดท้ายนะคะให้มันชัดเจนให้มันเข้าใจง่ายนะคะน้องวาเลนจับให้สามโตบนก็คือ หกสามศูนย์หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะซื้อ หกสามศูนย์หรือเก้าสามศูนย์ก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ จะเป็นหก สามสามหก เก้าสามสามเก้านี่ก็ได้ค่ะสามศูนย์ศูนย์สามก็ได้แล้วก็เลขสองโตเขาก็จับให้ เก้าแปด กลับไปกลับมาอาจจะเป็นเก้าแปดแปดเก้านะพี่น้องเนาะหรือหกกับเก้าตัวเดียวกันก็คือหกแปดแปดหกนะคะนี่สำหรับเลขน้องวาเลนนะคะแอดมินก็ซูมให้เห็นแล้วนะคะเอาชัดๆเลยบ่เคลื่อนไหวบ่ไปไสมาไสแล้วค่ะเพราะว่าน้องวาเลนเขาเฮ็ดมันถ่ายยากนะคะเขาซูมไปซูมมาถ่ายยากแอดมินก็เลยเอา แบบนิ่งๆให้ถ่ายให้เขียนใส่กระดาษออกมาเลยนะคะนี่ค่ะคือเลขน้องวาเลนจับให้ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ หกสามศูนย์กับเก้าแปดนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันเฮ่งๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ